ก็สวัสดีครับผม ก็พบกับช่างปาร์คแสมสารเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มีตู้ลำโพงเป็นแบรนด์ของทางร้านนะครับ เป็นแบรนด์ของช่างปาร์คเองนะครับผมเป็นตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ ก็เป็นตู้ตัวที่ผมใช้ demo เลยนะครับผม ก็มีเข้ามา 8 ใบครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับผม ขอย้ำว่าเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ก็มีเทอร์โบ 80 แล้วก็ตัวนี้เป็นเทอร์โบ 70 ตะแกรงปั๊ม ตัวนี้เป็นตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ตรงนู้นจะเป็นตะแกรงปั๊ม ตัวนี้เป็นเทอร์โบ 70 นะครับ ก็เป็นขอบเหล็กแต่เป็นตะแกรงฉีกนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่ง ด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับ เพจเหล็กสเปคคอน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยเพจเหล็กสเปคคอน ตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ติดโลโก้ของทางร้าน สวยงามนะครับผม ก็ยังทันนะครับ ถ้าเห็นคลิปแล้วก็ยังทันนะครับ ยังจัดส่งได้ทันอยู่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ใบละ 3,600 บาทนะครับ เป็นไม้อัดแท้ตาภูเขา 20 มิลนะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิลตาภูเขา เป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างหนาเลยนี่นะครับ ตัวอย่าง นี่นะครับ ตะแกรงปั๊มอย่างหนาเลยนะครับ สวยๆ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ สินค้ามือหนึ่งแบรนด์ของทางร้านนะครับ ก็ตู้ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ เสียงดีมาก ไม่กินกำลังดอก ไม่กินกำลัง power นะครับ เพราะว่าตู้มันดังดีนะครับ เบสลูกใหญ่ๆ ฟังเพลงเพราะๆนะครับ เป็นตู้เทอร์โบที่ฟังเพลงเพราะมาก คือผมก็ผ่านมาหลายสูตรนะครับ ก็มาจบที่สูตรนี้ ก็เลยติดต่อทางผู้ผลิตนะครับ ให้ผลิตให้สูตรนี้เอามาขายหน้าร้านนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับ เป็น 18 นิ้วนะครับ ก็มี 70 70 กับ 80 นะครับ ความสูง ก็ตัวนี้ก็ใบละ เอาไปใบละ 3,400 นะครับ ขอบเหล็ก ตะแกรงฉีก เอาไปใบละ 3,400 นะครับ ขอบเหล็กสวยๆเลย เข้างานเนียนๆเลยนะครับ ไม้อัดแท้ 20 มิล ก็ตัว 80 ก็เอาไปราคาพิเศษเลยนะครับ 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาทนะครับ ก็มีอยู่ 6 ใบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาพร้อมดอกก็ตอนนี้ก็จะเหลือดอกกิฟนะครับ ดอกกิฟ GPA 18100 นะครับ ดอกกิฟ ดอกลำโพงกิฟ ก็สภาพยังโอเคนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้ก็ เอาไปดอกละ 3,750 บาทนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ได้มาราคาค่อนข้างสูงนะครับ ดอกกิฟ ก็กำไรนิดหน่อยนะครับ100 กว่าบาท 200 ก็เอาแล้วนะครับ แบ่งๆไปใช้ครับ ดอกสวยๆแบ่งๆไปใช้ ตอนนี้ดอกที่ร้านก็เหลืออยู่ มีแค่ ดอกกิฟ1คู่แล้วก็เป็นดอก 18 นิ้ว ระห่ำไว้5 2,000 วัตต์ 1 คู่ ส่วน ดอกระห่ำมือหนึ่งก็สั่งได้นะครับ ผมเป็นตัวแทนอยู่ ใครอยากได้ดอกระห่ำก็สั่งได้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ เลือกเอานะครับ 70 กับ 80 ก็ต้องรีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวถ้าขนส่งหยุดรับแล้วก็ จะไม่ได้เปิดปีใหม่กันแล้วนะครับ ตู้ เทอร์โบนะครับ เป็นตู้เทอร์โบสวยๆเลย ก็สนใจก็นี่นะครับ โทรมาตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ชัดก่อนเนาะ 092-645-4992 นะครับ นี่เป็นเบอร์ของผมนะครับ เบอร์ของทางร้าน เพจทางร้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เพจเหมือนกันนะครับ เป็นเพจเหมือนกันนะงานสวยๆเลย เป็น 70 สูง 70 นะครับ ขอบเหล็ก ให้ดูรอบๆนะครับ เสียงดีครับ กระเดื่องแน่นๆ กระเดื่องแน่นๆ ลูกโตๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากฟังเสียงก็ เข้าไปฟัง ในช่องผมเลยนะครับ มีอยู่ครับคลิปที่ผมลงตอนไป demo อยู่ ใส่ดอกระห่ำนะครับ demo ที่บ่อวิน แล้วก็ demo ที่วัดบึงต้นชันนะครับ ผมไปมา ก็ขายได้หน้างานนะครับ ลูกค้าไปฟังตอน demo ที่หน้างานก็ ขายหน้างานเลยนะครับ เสียงนี่การันตีรับประกันเลยครับ ความเพราะความดัง ไม่กินวัตต์ดอกไม่กินวัตต์ power ครับ ก็โอเคครับ ก็เหลือ rack ครับ rack ตัวนี้เป็น rack ใส่ mix นะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับหรือเดี๋ยวจะวัดขนาดให้ ก็ตัวนี้เอาไป1,300ครับ1,300เอาไปแค่1,300ครับ rack ใส่ mix ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ก็ผมตัดมายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ตัวนี้เอามาใส่ mix Soundcraft LX7 นะครับ แต่ mix ขายไปแล้ว ก็เหลือ rack นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ก็อย่าตัดสินใจนานนะครับ รีบๆหน่อยเดี๋ยวจะไม่ทันขนส่งนะครับ เกิดเห็นคลิปแล้วก็ด่วนๆเลยก็เช้าวันจันทร์ผมก็นัดขนส่ง จะส่งให้ได้เลยนะครับ ได้รับภายในปีใหม่แน่นอน ก็โอเคนะครับ อย่าลังเลรีบตัดสินใจนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ